รื่องนี้ต้องขยี้ อ่า
ครับ
แบนตู้เย็นกระแสแรงมากตอนนี้ เออ คือ คือตอนแรกมันก็ไม่ได้มีอะไรนะนิก ก็ประกาศถอนตัวก็ปกติไป สมาคมก็ทำหน้าที่
อืม
สมาคมของเวียดนามก็ทำหน้าที่ในการออกมาชี้แจง ว่ามีปัญหาเรื่องครอบครัวนะ
อืม
ที่รู้ว่ามามีปัญหาเรื่องสภาพจิตใจอะไรเงี้ย ก็ ก็โอเค มันไม่ได้กระแสแรงเท่าไหร่ ก็อาจจะมีโดนด่ายับบ้าง แต่ว่า action ล่าสุดของตู้เย็นเนี่ยกลายเป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงวงกว้าง
อืม
เพราะออกมาวิพากษ์วิจารณ์ เอฟ ไอ บี บี ว่าไม่ยุติธรรมกับเขา เอ
อืม
อ ไม่ยุติธรรมในที่นี้ก็คือล่วงละเมิดสิทธิเกินไปอะไรเงี้ย
คือ อ่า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 โอเคคือ
นี่คิดว่าไง
คือสรุปแล้วใช่ไหมว่าเป็น account ของเขาจริงๆใช่ไหม
ใช่ เพราะอะไรรู้ไหม
อ่า
เอ่อ
อืม
สื่อเวียดนามตีข่าวหมด โดยเฉพาะที่เชื่อถือได้อะไรเงี้ย อาการออกมากล่าวเหตุผลน่ะ เป็น account เขาแน่นอน ถ้า ถ้า ถ้าบองชูเย็นเนี่ย ออกมาก็เรียบร้อย ชัดเจน อันนี้ confirm นะ หรือถ้าเอาชัดสุดๆที่ผมตามไปบ่อยก็เป็นพัสแท็บเดอะเถา
อืมอืมอืม
เออ พัด
อืม
อ่า ไม่ใช่ ไม่ใช่แท็บเดอะเถา แท็บชิบองชูเย็นพัด อ่า อันเนี้ย
อือฮึ
อันเนี้ยวงในแล้วก็ข่าวค่อนข้างชัวร์ ถ้าเป็นข่าวจากเวียดนามนะ ก็ชัดเจนแล้วล่ะ
อือฮึ
กับการออกมาชี้แจงแบบนี้ แล้วก็มีการกระจายข่าวไปทั่วโลกแล้ว การออกมาวิพากษ์วิจารณ์เชิงนี้ถือ
อืม
ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างรุนแรงนะ กับความรู้สึกของคนที่ได้ติดตามโดยเฉพาะวงการวอลเลย์บอลระดับโลก
ครับ อืม
กับความคำว่าไม่ยุติธรรมสำหรับตู้เย็นเนี่ยนี่คิดว่าไง
อ่า อ่าเดี๋ยวอ่านให้ฟังก่อนนิดนึงแล้วกันนะพี่แชมป์นะ
เออ
เออ นะครับ เขาอ่าโพสต์ประมาณว่าฉัน อ่า ข้าพเจ้าขอถอนตัวเมื่อทุกคนจ้องแต่จับผิด
อืม
ข้าพเจ้ารู้ว่าหลายคนมองตัวข้าพเจ้าในแง่ลบ ถูกวิจารณ์
อืม
ถูกจับผิดราวกับว่าความสามารถของข้าพเจ้าไม่มีค่า ทั้งที่แท้จริงแล้วข้าพเจ้าเชื่อว่าข้าพเจ้าสามารถยกระดับวอลเลย์บอลได้มากกว่านี้
อืม
แต่ในเมื่อทุกสายตาไม่ได้มองเห็นคุณค่าของข้าพเจ้า
อืม
กลับหาช่องโหว่และข้อผิดพลาด ข้าพเจ้าจึงขอเลือกที่จะถอยออกมา ใช่ ข้าพเจ้าขอถอนตัวจากทีมชาติ และจะไม่มาทำการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบห้า ที่ประเทศไทย การตัดสินใจครั้งนี้ไม่ง่ายเลย แต่เป็นสิ่งที่ข้าพเจ้าต้องทำเพื่อหัวใจตัวเอง ในวงการที่ทั้งโลกจับตามอง และคำพูดการกระทำของข้าพเจ้าเหมือนถูกขยายใหญ่เกินจริง แต่เบื้องหลังข้าพเจ้าคือนักกีฬาหญิงคนหนึ่งที่เหนื่อยล้าเจ็บปวดและอยากได้ในการยอมรับในแบบที่ข้าพเจ้าเป็น
อืม
อืม นะครับ เออ ก็ประมาณนี้นะครับ สรุปแล้วไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัว อืม
ใช่
อ่าอ่า
สรุปคือไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัว
ไม่ได้มีปัญหาเรื่องครอบครัวตามที่สมาพันธ์เวียดนามได้ออกมาชี้แจงตั้งแต่ข่าวข่าวนี้ถูกแพร่ภาพออกมา
สรุปคือ โอ้
อ่า ถูกตีออกมาว่าทางบิสเตียนจะถอนตัว ใช่ไหมฮะก็เลขาเขาเอาอืม
เอาจริงนะพี่ว่าพี่ว่าเขาไม่คุยกันเลยเนี่ย ทั้งสมาคม ทั้งนักกีฬา ทั้งทีมงานสตาฟโค้ช คือพูดกันคนละทิศ
อืม คือ
คือ
คือตู้เย็นคงไลน์ไลน์ไปบอก
คือที่เข้าใจคือคือตู้เย็นเนี่ยน่าจะแสดงความจำนงว่าไม่เล่น
ไลน์ ไลน์
เออ
ไลน์ไปบอกโค้ชไลน์ไปบอกโค้ชอืมว่าไม่เล่น
เออ คือ
<laughs> เออ
คือ คือ คือเนี่ย ผู้ ผู้คนในทิศทาง คือช่วงบ่ายสมาคมแจ้งว่าทีมงานสตาฟโค้ชแจ้งมาว่าตู้เย็นถอน อ่า
เออ
อ่า ไม่ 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 ไม่น่าจะเป็นโค้ชด้วยนะ น่าจะเป็นทีมงานสตาฟแจ้ง
อืม
มา แล้วก็ตู้เย็นถอน ว่าตู้เย็นถอนก็สมาคมก็โอเค ชัดเจน
อืมครับ
ตอนเย็นโค้ชเหงียนตวนเกียรติบอกว่างง
อืม
ไปทำไม
อืมอ๋อเหงียนตวนเกียรติเออเหงียนตวนเกียรติก็เพิ่งออกมาอ่า
พอสั่งชื่อไปแล้ว งง
พูดถึงกรณีนี้หลังจากที่เอ่อตู้เย็นถอนแล้วก็มีการแพร่แพร่ข่าวออกมาประมาณสักสามสี่ชั่วโมงอะนะ
ใช่งงว่าลูกทีมถอนได้ไง
เออ
เพราะส่ง สิบสี่ ส่ง สิบสี่ ไปแล้ว ตอนนี้ก็เหลือสิบสามคน
อ่าใช่ใช่ใช่ก็
ก็ต้องใช้ไป ส่งส่งเพิ่มไม่ได้แล้ว
ก็มีแค่นี้
เพราะว่ามันรีจิสไป
ก็
สิบหก เท่าที่รู้อะรีจิส
ใช่ฮะ
สิบหก ตู้แช่โดนตัด ตู้เย็นโดนตัด
อืม
เหลือคนนึงแต่ไม่รู้เขา
อืม
เขาอาจจะไม่ได้อยู่ในแผนเขาอะไรเงี้ย เออ
อืมอืม
ก็ก็เหลือ สิบสาม เออ อันนี้ก็ อันนี้ก็ช็อกนะ แล้วสมาคมพูดอย่าง
ฮะ
โค้ชพูดอย่าง นักกีฬาพูดอีกอย่างนึง โอ
เอ๊
ย นี่กูอยู่ประเทศไหนวะเนี่ย <laughs> เออ
อ อ่า เอาไปดูไอ้นี่นิดนึงแล้วกันพี่แชมป์ไปดูในส่วนของประวัติการถอนตัวของเขามาแล้วกันก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เคยถอนตัวในรายการระดับอ่านานาชาติมาแล้วสี่ครั้งนะครับรวมครั้งเนี้ยเป็นครั้งที่ห้านะครับครั้งแรกคือปีสองพันสิบเจ็ดอันนี้ก็
เออ อา ครับ อืม
อันนี้ใช้คำว่าปฏิเสธแล้วกันปฏิเสธทุนจากสหรัฐอ่ามหาวิทยาลัยโอเรกอนอันนี้ไม่แจ้งเหตุผลเนาะนะฮะ
ครับ
สองพันยี่สิบสามอืม
ตอนนั้นตอนนั้นอ่าสื่อเขียนอยู่ พี่รู้เหตุผล วันนั้นสื่อเขียนบอกว่า
ว่า
ไม่ ภาษาอังกฤษไม่แข็งแรง ก็เลยไม่ได้ไป
อืมอ่าโอเคสองพันยี่สิบสามก็
เออ <chuckles>
อ่าปฏิเสธไม่ไปเล่นที่ลีก ประเทศเกาหลีและไม่มีแผนจะเล่นอาชีพนอกประเทศ
อา อาใช่
อืม
ๆ ตอนนั้นมีไม่มีแผน
นะฮะ
ถูกต้อง
สองพันยี่สิบสามอีกครั้งหนึ่งถอนตัวจากชิงแชมป์สโมสรโลกหญิง นะครับมีปัญหาด้านสภาพจิตใจ
อา
เนาะ
อันนั้นอันนั้นเป็นมูลเหตุสำคัญที่ทำให้สมาคมเวียดนามออกกฎ
เออ
ใครถอนตัวแบบไม่มีเหตุผล แบนนักกีฬาคนนั้น สอง ปี
อืมเพราะมันเหมือนไปในนาม
มันก็เลยเป็นการ เออ
ไปในนามของของสโมสรซึ่งเป็นเป็นเป็นทีมชาติเวียดนามที่เขาจัดตั้งขึ้นมาในนามสโมสรเนาะเออนะครับและในปีเดียวกันถอนตัวจากซีเกมส์ที่กัมพูชามีอาการบาดเจ็บที่หลัง
ใช่ ใช่ๆ อาอันนั้นคือหนักหนักเลย
อืมจนก็
เออ อันนั้น อันนั้นคือหาย
จนจนกระทั่ง
ที่ที่เคสซีเกมส์อะ
อืม
ที่มันเป็นเอฟเฟกต์จาก จากที่บ้านเขา ก็คือตอน ตอนที่กองเชียร์มาเลย์ถูก ถูกไล่ออกจากนอกสนามอะ ที่แบบรับไม่ได้อะ
นะฮะ
เอาผู้เอาข้อหาว่าผู้ชายมาเล่น
ครับผม
อะไรเงี้ย เออ นั่นแหละ ที่เป็น เป็นช่วงเวลาที่หายไป ก็เป็นช่วงเวลาที่เวียดนามเรืองรองนะ ช่วง ช่วงสองพันยี่สิบสาม
อืม
อะ เวียดนามผลงานดีนะ ล้มเกาหลีได้แล้วอะไร
อือฮึ
แล้วก็โฟร์ทีเป็นผู้นำทีมไง แล้วโฟร์ทีมาเจ็บหนักปี
ใช่ใช่ใช่
สองพันยี่สิบสี่ ตู้เย็นก็เลยขึ้นมาพอดี
อ่า
เออ
อือฮึ
ยี่สิบสี่ นี่เรืองรองเลย แล้วก็
ครับ อืม
ด้วยกฎกติกาที่ถอนไม่ได้แล้ว
ล่าสุดก็คือวันนี้ อืม
ใช่ ล่าสุดก็วันนี้คือ
อืม
คือถอนตัว คือ หลายคนถามมาเยอะ ก็เลยต้องคุยว่าแบนไม่แบน ผมว่าแบน แต่มันอาจจะไม่ใช่แบนในแง่ของเป็นทางการอะ เพราะมันคือการถอนตัวที่ไม่ได้โดน record ถูกป่ะ แต่มันจะ
หมาย
มัน มันจะโดนแบนโดย โดย โดยอัตโนมัติไง แบนตัวเองอะ
อ่ะฮะ หมายถึงว่า
คือเขาก็จะออกมาเล่นในเกมนานาชาติไม่ได้ แล้ว
อ๋อออกมาเล่นในเกมนานาชาติไม่ได้แล้วที่เป็นในส่วนของรายการที่ได้รับการรับรองจาก เอฟ ไอ วี บี หรือว่า เอ วี ซี เนาะใช่ไหม
อ่า รวมไปถึงซีเกมด้วย
เออ
เพราะว่าซีเกมก็เดิน
อ่าซีเกม
เดินเวเดียวกับ เอฟ ไอ วี บี ซึ่งตู้เย็นบอกว่าไม่ยุติธรรม ก็เท่ากับว่าเขาก็ไม่ได้มาซีเกมเหมือนกัน
อืมอืมอืมก็ก็ถ้าเป็นในลักษณะนี้คือคือวันเนี้ยในวันที่เขาตัดสินใจที่จะถอนตัวจากศึกชิงแชมป์โลกเนี่ยก็มันคือมันคือไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าไม่ต้องเข้ากระบวนการอะไรเลยคือเราต้องมองในมุมของของ
เออ
เอฟ ไอ วี บี F ถ้าในมุมของ เอฟ ไอ วี บี ถ้าเรามองเป็นเส้นตรงมองโดยไม่ต้องคิดอะไรเยอะก็คือนักกีฬาคนหนึ่งของทีมชาติเวียดนามที่ นักกีฬาคนหนึ่งของชาติหนึ่งที่เขาถอนตัวซึ่งเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวกับ เอฟ ไอ วี บี ถูกไหมฮะไม่เกี่ยวเลย
อืม ถามว่ามันเกี่ยวไหม คือตอนเนี้ย ประเด็นคือตู้เย็นไม่ตรวจไง
อืม
ไม่ตรวจก็ยังไม่มีความผิด
ใช่
เวียดนาม เวียดนามก็จะลอยตัวในปี สองพันยี่สิบสี่ แต่ถ้ากลับมา อ่ะ ถ้ามั่นใจแล้วว่ากูไม่ผิดแน่นอน
อืม
กลับมาแล้วเข้าอาจจะ กลับมาแข่ง เอ วี ซี Nation Cup เนี้ย ในฐานะแชมป์เก่าของเวียดนามเงี้ย แล้วตู้เย็นจะลงแข่งแสดงเจตจำนงตรวจ ถ้าตรวจแล้วไม่ผิด เรคคอร์ดเดิมอยู่ แต่ถ้ากลับมา
อืมอืม
ตรวจแล้วผิด อ่ะ เรคคอร์ดหาย ก็เลยบอกว่าเนี่ย
ก็หายหมด
มันมันก็คือการแบนตู้เย็นไปในตัวเลย
อืม
คือตู้เย็นก็จะไม่กลับมาอีกแล้ว กับเวทีระดับนานาชาติ
แต่ แต่เอาจริงๆตรวจไม่ตรวจมันขึ้นอยู่กับว่ามีมีชาติที่เข้าร่วมการแข่งขันเขายื่นคำร้องหรือเปล่าด้วยหรือเปล่าพี่แชมป์
โอ้โหนิก นิก มาถึงขนาดนี้แล้ว ยังไงก็ร้อง คุณแข่งที่ไหนใครก็ร้อง เอาเปล่า เพราะว่าคุณถอนตัวจากรายการใหญ่ระดับโลก
อ้าว
แล้วก็บอกว่าไม่ได้มีปัญหาครอบครัว
อ่า
มีด้วยความยุติธรรมด้วย
เออเออเออ
ถ้าตั้งธงขนาดนี้ ถ้าคุณมาทางแข่งที่ไหน เอาผมถามจริง ไม่ต้องไทยหรอก ไปแข่งที่อื่นน่ะ เขาก็ตั้งธงแล้วว่า มันเป็น คุณเคยพูดไม่ใช่เหรอ ไม่ต้องนานาชาติหรอก แค่ในประเทศวันนี้จะยอมรับหรือเปล่าเหอะ ถูกป่ะ
ใช่ ใช่ใช่คือคือตอนนี้เนี่ยอ่าถ้ามันเป็นในลักษณะนี้ที่ตู้เย็นคือคือวันนี้เขาเหมือน retire เลยนะในการที่เขาโพสต์อย่างเงี้ยแล้วก็ถอนตัวอย่างเงี้ยเนี่ยเบื้องต้นในเบื้องต้นนะ
ใช่
retire จากทีมชาติเลยนะครับ
เอ
แต่ทีเนี้ย
่อรี retire retire ออกจาก จากความเป็นมืออาชีพไปเลย
โอ้คุณมองลึกขนาดนั้นอืม
เออ ผมมองเลย รี retire ออกจากความเป็นมืออาชีพ ตอนนี้คือ ถ้าเวียดนามจะ จะจ้างเล่นลีกก็จ้างไป ก็ไม่มีใครสนใจไม่มีก็ก็เป็นนักกีฬาที่ก็ตอบชัดอะทำไมไม่ได้ไปต่างประเทศก็มันเป็นแบบนี้ถูกป่ะมันก็คือ
อ้าว โอเค
คือคือผมพยายามบอกว่ามันคือการแบนตัวเองไปในตัวเลยเวียดนามก็ไม่อยากให้ตู้เย็นมามีส่วนเกี่ยวข้อง
อืม
เพราะกลัว record ที่สร้างไว้ตั้งแต่ปียี่สิบสาม
อือฮึ
ยี่สิบสี่หาย
อ่า
ถูกไหม
ไอแชมป์ เอ วี ซี ที่เคยทำได้ก็โดนลิฟเออ
เออยี่สิบสี่ยี่สิบห้าขอไป ยี่เออมันจะหายหมด
แล้วก็แมตช์ไหนที่เขาเคยลงช่วยทีมแล้วทีมชนะเนี่ยเดี๋ยวไปลบคะแนนกันมึนไปหมดเลยแหละ
ใช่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 
อันดับดีไม่ดีตกไปหกเจ็ดสิบไปนะ <laughs> เออ
เฮ้ยต้องต้องคืนแชมป์คาซัคต้องคืนแชมป์ฟิลิปปินส์ต้องคืนแชมป์ซีวีลีกให้ไทย
เออ เออ
มันจะมั่วไปหมดเลย
เออทุก ทุกแมตช์ที่ชนะปรับแพ้ศูนย์สามทั้งหมด
เออ ถูก
อืมอืม
ถูก
อืมอืมก็
ก็เลือกเลือกซะออกไปเพราะว่าผมว่าเขาก็ไม่ชัวร์ตัวเองเหมือนกัน ไม่งั้นถ้าเขาชัวร์น่ะเขาไปแล้วเขาเข้าแล้วเพราะ
แล้วคนบ้าเลยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเอาผมถามจริงมันมีด้วยเหรอฮะผมถามจริง
เออ มันมี มันผมผมว่าผมว่ามันผมว่ามันน่าจะเป็นวัฒนธรรมในเวียดนามว่ะ มันมีว่ะไอ้กรณีหมกเม็ดน่ะ
เออ เหรอ
คือถ้าเคสเคสนี้เคสแรกผมก็ผมก็โอเคมันอาจจะพลาด แต่มันมีตู้แช่ด้วยไงผมก็เลยมองว่า
ไม่ใช่ฮะ ไม่ใช่ฮะ ตู้เย็นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเขาเองหรอว่าเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะเขารู้ไหม
ก็ใช่ผมผมว่า
คือคือคือพี่แชมป์พูดแบบผมรู้สึกชงนว่าเออมันมีว่ามันมีคน
มันมีมันมีมัน มันอาจจะมันมีมันมีเคสเคสหลบในไงนิก
คุณฉี่ยังไงคุณไม่รู้เหรอ <laughs> ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
นี่มันมีอันอันนี้อันนี้ผมไม่อันนี้ผมไม่รู้ลึก detail นะ แต่ผมว่ามันมีเคสแบบเนี้ย
อืม
คือ คือมันหลบในแล้วก็อีกอย่าง มันก็จะมีเคสที่มันไม่รู้ คือมันเดี๋ยวนี้มันมันลงลึกถึงโครโมโซมไง อันเนี้ยน่ากลัว นักกีฬาเองก็ไม่รู้ตัวอะไรเงี้ย เออ มันก็มันก็เป็นภาพบางบางที การถูกปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กอ่ะ มันก็มีส่วนนะทำให้ทำให้บางอย่างมันก็อาจจะแบบเออไม่ใช่ไม่ใช่อะไรเงี้ยเออเออผมว่าแบบนี้ผมมองแบบนี้ก็เลยบอกว่า
อืม อืม
ก็สรุปง่ายๆผมว่าแบนอ่ะหลายคนถามว่าแบนไหมผมว่าแบนตลอดชีวิต ก็คือเลิกเล่นอ่ะ
ไม่ไม่ไม่แต่แต่คือคืออ่ะในในในทางปฏิบัติเป็นอย่างนั้นแต่ในทางทฤษฎี
ไปในตัวเลย
ก็ถ้าเขาอยู่อย่างนี้ก็ เอ วี ก็ทำอะไรไม่ได้ ถูกไหมฮะเพราะว่าในรายการต่อไปประกาศชื่อมาก็ไม่ก็ไม่มีชื่อตู้เย็นก็ไม่มีอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ใช่ มันมันก็คือการ
อ่า
shutdown ไปเลย shutdown ไปเลย
ใช่
เพราะว่า
แต่
เออ มันก็คือการ shutdown ไปในตัว
แต่ผม อืม
ก็
อืม
คือถ้ากลับมาก็ต้องก็ต้องใส่สะอาดไงมันมันไม่ได้แล้ว อันเนี้ยอันเนี้ยเราอภิปรายกันตรงเนี้ยคือ
อ้าว แต่แต่ซีแต่ซีเกมเนี่ยมันจะมีทีมเข้าร่วมด้วยกันวอลเลย์บอลหญิงทั้งหมดสี่ทีมเนี่ยถ้าเกิดอีกสามชาติเนี่ยรวมไทยเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ยื่นคำร้องไปก็ไม่ต้องตรวจได้นะ
คือก็แบนไปแล้วอะ
<laughs> หรือว่าเป็นไม่มีทางไม่มีทางเลย
ไทยยอมปะล่ะ ไม่มีทางไม่มีทาง นอกจากว่าอันนี้
<laughs> เออ
อันนี้เคสนอกจากว่า
ไทยอินโดฟิลิปปินส์เนี่ยเออ
ไปแข่ง ไปแข่งที่อื่น ไม่ใช่ไทยนะ เจ้าภาพที่อื่นซีเกมอย่างอย่างยกตัวอย่างที่ต่างเขมรเงี้ยคุยได้อะไรเงี้ยไม่รู้คุยได้ไหมนะเวียดนามเขมรช่วงนี้
อืม เออ
คุยว่าอ่าไม่ตรวจอ่าไม่ไม่ต้องตรวจมันมันแล้วแต่อ่ามนตรีซีเกมของแต่ละประเทศ
เออเออ
แต่ของเราชัดเจน
อ๋อ
ของเราจับมือ เอฟ ไอวี
เออ
บี เรามาตรฐานนี้ชัดมาก
เออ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 งั้นงั้นงั้นย้อนกลับมาที่เรื่องของของลีกเวียดนามเมื่อสักครู่ที่คุณพูดขึ้นมานิดนึงนะฮะคือ เอ่อเขาณณเวลาเนี้ยเขาก็ยังเล่นในลีกเวียดนามได้แต่ผมถามว่าในเมื่อความไม่ชัดเจนมันเกิดขึ้นขนาดนี้ในขณะที่เขาไม่เลือกที่จะไม่มาเล่นชิงแชมป์โลกด้วยเหตุผลร้อยแปดอะไรของเขาก็ตามแต่ว่าคนทั้งโลกเขารู้ว่าเหตุผลมันคืออะไรผมถามว่า ลีกเวียดนามเนี่ยมีมีสิบทีมเนี่ยอีกเก้าทีมมันจะยอมไหมอันนี้น่าสนใจ
ใช่ไง ก็ใช่ไง
น่าสนใจมาก เออ
เออ
คืออีกเก้าทีมจะยอมเสียเปรียบและปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านหรือเปล่าคือถ้าปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านเนี่ย
คือ
โดยที่ไม่ได้ร้องเรียนอะไรไปที่ทางสมาคมของวอลเลย์บอลลีกเวียดนามเองเนี่ยก็ ก็เป็นอะไรที่ผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะ แปลกเหมือนกันนะเออนะฮะแต่ว่าถ้า
ไม่ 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 ไม่แปลกหรอกนิก ผมพูดตรงๆนะ ด้วยความเป็นเวียดนาม ถ้าคุณปล่อยตู้เย็นเล่นได้อะ ผมว่าชาติอื่นก็คงหาความเป็นไปได้ ก็คงไปดึงไปดิวแมกกาแนงมาเล่นอ่ะ
แต่ถ้าเป็นแต่แต่แต่
<laughs> มันก็ มันก็จะมั่วเละเทะไปหมดอ่ะ
แต่ แต่ถ้าผมเป็นหนึ่งเป็นเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจหนึ่งในสโมสรในลีกของเวียดนามผมไม่ยอม
ผมว่ามันเขาไม่ยอมหรอก
อืม
ใครจะยอมถูกป่ะ
อืมผมไม่ยอม
นอกจากว่า
อืม
แต่ก็เป็นการดีก็ตรวจ ผมว่าเสียรายได้ไปเยอะนะ เคสในของตู้เย็น
อืม
จริงๆ ถ้ามองในมุมนักกีฬาเขาก็น่าสงสาร แต่ถ้าเขาทำ
ใช่ฮะ
คือถ้าเขาทำใสสะอาดถูกป่ะ ถ้าผิดก็เอาไปเล่นทีมชายไป ฝีไม้ลายมือดี เออเอา
ไม่ไม่ไม่จะไม่ถึงเลยทีมชายเนี่ยคุยเออคุยกับโค้ชมาหลายคนบอกไม่ถึง
เอา อันนี้ ไม่ถึงด้วยเหรอ
ยาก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 ไม่ไม่ทีมชาติเวียดนามไม่มีทางติดแน่นอนถ้าเล่นทีมชาย
ยากจริงเหรอ อ่าหรือมันก็เสียรายได้ไปเยอะ
อืม
มัน มันก็ ก็อย่างว่าแหละ มัน ก็สุ่มเสี่ยงอ่ะ มันก็ เออ ก็เลยถึงบอกว่ามันคือการแบนอ่ะ
แต่ผม อืมแต่ผมว่าเขาคงเล่นในลีกต่อได้แหละผมว่าเดานะ
ผมพี่ว่าไม่ได้ ถ้าเล่นลีกต่อได้ลีกโคตรดังอ่ะ คนดูด่าเข้าไปได้ เข้าไปคอมเมนต์ด่า
เขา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 ก็จะมีแค่แฟนคลับทีมเขาทีมเดียวที่ support เนาะ
เออ แต่กระแสด่าก็ยับ
อืม
เออ แต่เป็นเรื่องนี้ เรื่องนี้แม่งเป็นเรื่องที่แปลกนะ
อืม
แต่ก็อย่างที่บอกอ่ะ มันทำอะไรไม่ได้อ่ะ พอมันยกเลิกไปแล้ว เอฟ ไอ วี บี ก็ อ้าว มึงเลิกเลยเหรอ
อื
<laughs> มันก็เหมือนเลิกไปในตัว
ม
เลิกไปเลย เออ อันนี้ก็สรุปง่ายๆให้คุณผู้ชมฟังว่า มันก็คือการเลิกเล่นอ่ะ เนาะ เลิกเล่นแบบนานาชาติ
อย่างเลิกเล่นแบบแบบในทาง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 ปฏิบัติอ่ะ
นานาชาติ
อืมแต่ว่าในในทางทฤษฎีในทางทฤษฎีก็ไม่ได้มีการประกาศ
เออ มันคือเลิกเล่นในตัว
retire ในทางทฤษฎี เอฟ ไอ วี ไม่ได้มีบทลงโทษอะไร
ใช่ใช่
เออไม่เออเพราะว่าไม่ลงโทษอะไรไม่ได้ครับตอนเนี้ย เพราะเขายังยัง
ใช่ เพราะมันอยู่นอกเหนือการควบคุมไปแล้ว
ใช่เพราะว่าเพราะว่าเออเขายังไม่ได้เข้ามาทำการแข่งขัน
แต่
ในรายการนี้แล้วก็ที่ผ่านมามันยังไม่เคยมีการตรวจอะไรอ่ะเนาะเออเพราะด้วยด้วย
แต่ก็ยกเคสนี้ไว้เคสหนึ่งนะ อันนี้เอาที่ผมเข้าใจนะ ถ้าในกรณีที่ตู้เย็นมันคลั่งขนาดเนี้ย ถึงขั้นมาบอกว่า เอฟ ไอ วี วี ไม่ยุติธรรมอะไรอย่างเงี้ย นะ ผมมองในมุมของ
อืม
เอฟ ไอ วี วี อ่ะ ก็คงจี้ไปที่ ที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียดนามแหละ ว่าตรวจหน่อย
อือฮึ
ถ้าไม่ตรวจผมตัด ต้องอย่างงี้
อ๋อเนี่ยใช้ยาใช้ยาแรงเนี่ยใช้ยาแรง
อา นั่นวิชาแรงเลยเพราะว่า
อืมใช้ยาแรง
โอ้ อันอันนี้น่าจะเป็นเคสที่หลายชาติเรียกร้องเข้ามา
อืม
เพราะว่าหลายชาติเสียผลประโยชน์เยอะ ฟิลิปปินส์ คาซัค เขาก็ยื่นมานานแล้ว ก็มีโอกาส
อืมฟิลิปปินส์อินโดก็คือชาติที่เคยควรควรจะได้ขึ้นไปมีโอกาสคัด
<unintelligible> มีมัน นานเลย คือ
วี เอ็น แอล ก็ไม่ได้ขึ้นไป
คือตอนแรกอะมันดูซอฟต์ตอนที่สมาคมประกาศ
นะ อืม
โค้ชบอกงง แต่พอตู้เย็นมันมาแถลงเนี่ย ซึ่งมัน มันเป็นความจริงเนี่ย ผมว่า เอฟ ไอ วี บี ก็คงรู้สึกว่า อ้าว ไอ้ มันไม่แฟร์ยังไงอะ งั้นผมจัดให้แล้วกัน อะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้อง มันถ้า
อืม
ถ้ามันเนี้ยบแบบเนี้ย โอ้โฮ ทั้งโลก happy เลยนะ จบเลย ทุกอย่างโละ
แต่ถ้ามันไม่มีเคสไอ้เจ้าดั่งที่ฮงเกิดขึ้นนะใน ยู ยี่สิบเอ็ด นะแล้วตู้เย็นมันมาทำการแข่งขันนะแล้วอยู่ดีจะไปล็อกชาร์จมันตรวจผมว่ามันผมว่ามันก็ไม่ยอมมันก็พร้อมจะออกจากการแข่งขัน
โอ้โฮ
อืม
ใช่ ใช่ๆ
มันก็ไม่ยอมมันจะไปล็อกอย่างอย่างเก่งก็ทำได้แค่ตัดมันตัดตัดทางคริสเตียนออกจากรายการแบบดังที่ฮงอะแต่ผมว่าถ้าจะให้ตู้เย็นเขาไม่มีทางยอมหรอก
ๆ แต่แต่แบบที่ฮง มัน มันยังเด็กไง มันก็ไม่รู้ไงเขาให้ไปตรวจ
อืม
เขาก็ตรวจ อะไรเงี้ย ก็โดนเลยเรียบร้อย
อืม
ก็เกมไปเลย เออ ก็
อืมนะฮะ
โอ้โฮ ก็ ก็ชัดเจนนะ ก็ ก็เกริ่น ๆ ไว้นิดหนึ่ง ถ้าเกิด เอฟ ไอ วี บี ดุ เข้า เวย์ นี้ก็คนก็ชอบเยอะ เพราะว่ามันก็คืนผลประโยชน์ให้กับทุกคนที่โดนเวียดนามมาทั้งหมดในยุคของตู้เย็น
อืมหรือ อ่าหรือว่าอย่างน้อยๆอาจจะอาจจะไม่สามารถที่จะไปเปลี่ยนแปลงอะไรในอดีตได้แต่ว่าหลังจากนี้ก็คือก็คือทุกทีมที่เจอกับเวียดนามก็จะไม่เจอสภาพแบบเดิมๆอีกแล้วที่จะต้องมารับมือกับกับนักกีฬาที่เป็นผู้ต้องสงสัยเนาะ
ไม่ใช่ใช่ ใช่ ถูก แต่จริง ๆ อะเวียดนามก็ไม่ต้องเครียดก็ได้
เออ
เพราะว่าคุณมาแข่งชิงแชมป์โลกเนี่ย record ไม่มีตู้เย็นคุณก็ record อยู่แล้ว แต่แค่ตัดเกมไหนมีตู้เย็นโด โดนตัด ศูนย์สาม ไป
ใช่ฮะโอ้โหอันดับโลกเนี่ยลงไปอยู่หกเจ็ดสิบอ่ะ
อย่างเงี้ยโลกสงบ เออ อย่างงั้น อย่างเงี้ยโลกสงบ อ้าว มัน มันก็ต้องยอมรับความเป็นจริงไงว่านักกีฬาคุณทำ
ก็คือที่ของเขาก็คือที่ที่ของเขาใช่ไหมเออ
ถูก ถูก ๆ ๆ ๆ เฮ้ย แต่วันนี้เขาโค่นเคนยานะ เก่งนะ
โอ้ย เอาอีกแล้วเออนะฮะเคนยาบอกวิ่งแข่งปะล่ะวิ่งแข่งปะล่ะ
โค่นเคนโค่นเคนยา เออ เออ
นะฮะเออ
เออคุณพูดถึงเรื่องตู้เย็นนี่เกือบ ยี่สิบ นาทีเลยนะ แต่ว่า
เคนยาเคนยานี่จบบ๊วยของของทัวร์นาเมนต์ได้นะเคนยากับเปอร์โตริกไอไม่ใช่เคนยากับอียิปต์เนี่ยเนี่ยไม่ไม่ไม่พ้นอะบ๊วยรองบ๊วยแต่มันไม่มีบ๊วยรองบ๊วยมันมันมีแต่ตกรอบอ่ะอืม
อาๆมีสิทธิ์ มีมีสิทธิ์ มีสิทธิ์มีสิทธิ์ เออ เออมีสิทธิ์
นะฮะ
เออ
อืม
อ้าว ข้ามไป